ทุกทีนะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม ผีนะครับ โคตรเกมผีอ่ะ เออ โคตรเกมผีเลย อยู่กับผม Nokia max สี่ห้าหกนะครับผม โอเค วันนี้เรามาเล่นเกม Zombie Evil Horror หนึ่งนะครับ นะ เล่นภาคหนึ่งเลย อ่า ด่านแรกเลย
เล่นภาคสองนะ
เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆนะครับ
บอกเลยว่าไม่
โอเคครับมาแล้ว
เริ่มเลย
ตื่นมาด้วยบนเตียง ยังไม่มีอาวุธ เดี๋ยวผมจะเสกอาวุธให้ดู แหมมาจากไหนก็ไม่รู้นะแค่กด กดที่ลูกปืนนะเอออันนี้อะไรเนี่ย เราอยู่บนยาน Predator บูจิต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 ไม่ใช่แล้ว โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ยอุ๊ว้าวสกายเราก้มลงตัวเองแล้วเห็นตัวเองด้วยเว้ยเกมดีอะเกมดีอะไอ้พวกนี้มันไม่ต้องไปยิงมันครับ มันไม่กัดเราหรอก
แค่มันนอนเฉยๆ
เนี่ย ดูนี่ มันไม่กัดเราหรอกนะ
แค่มันนอนเฉยๆ
เนี่ยไกลสุดแล้วแหละ ด่านนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะ แหมโคตรดีเลย มองเห็นตัวได้ ทีวีนั่งดูไม่ใช่ภารเราไม่ใช่ทำอย่างนั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ ออกไปจากยาน Predator ใช่ปะวะก็ไม่รู้
ไม่มีเพื่อนเลยนะ
ไม่มีอะไรให้เก็บเลยมา อันเนี้ยของจริงแล้ว ซอมบี้แน่ๆ โอ้โหโคตรโอเคครับ หลังจากที่ผมไปยิงก็อดซิลล่ามาเมื่อกี้นี้มันก็ได้แตกหนึ่งสวยพี่สวยเรียบร้อยนะครับ
ก็ได้ปืนสอง
ผมจะหางัดหัวไอ้ตัวนั้นนะครับ อ่าฮะ
ตึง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 
อืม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 โอ้ยเวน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 
ตาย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 
โอ้โอ้โอ้ยดีนะเลือดมีสองร้อยอ่ะ เออสองร้อยเออ หัวแตก ใส่กระสุนกัน อืม ถ้าใส่กระสุนนี่โคตรไม่สมจริงเลย เฮ้ยหมา
มาข้างบ้าน
ผมกลัวมากๆเลยครับว้าวสกาย หมาน่ากลัวมากเลย ว้าว แล้วประตูไม่เปิดเรา โว้ ว้าวแกหมาโคตรน่ากลัวเลย นี่ผมยิงประตูหรือเปล่าเนี่ย เอาเปิดดิ น่ะ ทำไมประตูไม่ผลัก มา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  มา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  เออ นั่นแหละโลแบบไม่ดี โอ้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 แม่งวิ่งเร็ว แม่งวิ่งเร็ว แม่งวิ่งเร็ว อ่า เฮ้ย ทำยังไงให้รอดจาก ไอ้หมอนี่เนี่ย เอ้ย ต้องให้อาโปมาช่วย สอนเล่นแล้วมั้งเนี่ย เกมแค่นี้นะ ต้องสองเล่น ไม่ต้องล็อก น่ะ
โอ้
มามามา
มันเล่นยากนะ ตั้งโคตรยากบ้านนี้
อ่า หัวแตก
เอ้ย นี่นี่เลยยังยังเลยตูมเอ๊ะ
อ่า ลิงแล้วก็
แค่เป็นหนึ่งคนไหนมา
คัตตอมไหน อือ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  ตายไหม เอาไม่ตายบ่อยหรือ อืม ตายเรียบร้อยครับ
ชาติหน้าตายอ่ะ
ว้าว เอาเวนไม่ตายคิดว่าจะตายอืมอืมตายเรียบร้อย
ต้องการโอ้การสวยสวย
อย่าหาให้มันกรีดใส่หู ถ้าคุณนั้นยังไม่อยากหูแตกตาย
ได้แค่หูแตกหรอกหัวแตก
มามาไอหมาวีน ไอหมาซอมบี้กลายพันธุ์
เจอไหม
เออตาย
เฮ้ย
อะไรคือ
นี่ไง รถที่แรงที่สุด
มีอะไร อ่า อ่า งัดหัวซอมบี้เนี่ย ไอตัวนี้แหละชอบดีมันวิ่งช้า
อ่ะอันนี้พี่ดีจริงๆหนึ่งสอง
งัดหัวแตก ไอตัวนี้พอวิ่งเร็วขึ้นมา
พังด้วย ไม่พังก็อ่ะ
ไอตัวที่มันอยู่ในห้องทดลองนี่หว่า เออ ตาย
เฮ้ยเอา ที่หนีจ่ายมี
โทรศัพท์ร้อนหมดไหม
มี
เฮ้ยดิ้ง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 
ว้าวสกาย ไอตัวนี้มันวิ่งป่าวะ
บ้านหัวจะได้เพชรพี่
อ่าหัวแตก ตายง่ายอยู่ไอตัวนั้น แค่ลิงที่หัวมัน ซอมบี้สาวพิจารณนะ
ซอมบี้สี
อู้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ นั่นแหละ
เพชรอันนี้เองให้รถถังจอดบอกเข้า
อ่า นี่ไง
เข้าไปแล้วก็
นี่มันหน้าปกเกมนี่วะอีไม่ใช่หน้าปกเกมหน้า หน้าไตเติ้ลเกม
เออได้เลย
ตาย
อ่ะอ้าวหลุดถือ
วิธีเอาตัวรอดจากซอมบี้นะครับ ยิงปืนอะไรเอ้าอุ้ยอุ้ยแม่งเนียนเกิน
โอ้
เนียนเกิน เนียนเกิน อู้เวิร์กเจสหัวแตก คิง ไหนดูหน้ามันหน่อยดิ อืมเหยียบหน้าแล้วเนี่ย แม่งเหงือกโคตรยาวเลย
เพชรดูนี่ปืนยิงขึ้นฟ้า
อาแบบเพเจีย
โอเคถ่ายแป๊บเดียวนี้
เอานิวเคลียร์เจ้าไปไปตุ่ม
ห้านาทีกว่าแล้ว โอ้โห ดูปืนที่เราได้ดิครับ
แต่ไซตามะมันแพ้อะไรรู้ไหมเพชร
แม่งโคตรโหดเลย
มันแพ้อวกาศ
ดูปืนห้าร้อยนัดเนี่ยอืม
ถ้ามันถ้ามันไม่มีไฟฟ้าก็ตาย อันนี้มี
แหม เป็นเกมที่ดีมากๆครับพี่น้อง
มี แล้วผักบ้านไหนวะ
อันแน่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 เออเออเออโดนหมากัด
โอ้ โหแล้ว
เราเล่นกันได้ไหม
ผมติดเชื้อเรียบร้อย
แตงโมอยู่ตรงทะเลทราย
โอเค
What is that
เราด้วยกันได้ไหม
ฮะ
เราด้วยกันได้ไหม
อะไร
เราด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้
กะ
เตียงกา
โอเค
มือผมเข้าบ้าน ไปไป
ใส่กระสุนก่อนก็ได้เอา
ไปหาเพื่อนดีกว่า เกบักอยู่เพชร
เลือดเหลือร้อยแปดสิบเองอะ
หาเพื่อนหน่อยดีกว่า เฮ้ยเพื่อนนายอยู่ไหม
ผมโดนหมากัดไง มีอะไรไหม
เพื่อนนายอยู่หรือเปล่า
อ่า
อะไร
อ่า อ่า
อืม
อ่า อ่า ออกลงไม่ได้
ข้ามาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะหัวเตะแน่
เออ นั่นแหละเออ
ฉันเห็นนายนะเพื่อน
มาลงมาดิ
ปาดูปาดาปาดา
อ่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้ออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะเอาไฟเผาบ้านนายวันดีวันนี้วันนี้นายทำอะไรอยู่
มันไม่ยอมมา มาหน่า
ก็นอนอยู่ไง
ฉันไม่กินตับนายหรอก
โอ้ยขี้เกียจจังเลยทำไมทำไมนายขี้เกียจขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ
นอน
นอน
ใช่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 
อืม ตายเรียบร้อยฮะ
มาตัวเองแล้วสับปะรดยัดปาก
อร่อยจริงๆ
อืม เออ ตัวนี้ตายง่ายว่ะ
ฉันยังมีสับปะรดอีกเยอะ
ตายง่ายแต่น่าจะตีแรง
เฮ้ย
เรียกฆ่าฉันไปหรอก
โอเคมา เฮ้ย ลูกเกช
แล้ว
อนิเมะเกลสุดฮอต โคตรอนิเมะเลยเนี่ยพยาบาล
ว่าเราได้เก็บพืชผลเต็ม
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ เออ แหละ
แล้วก็เอามาปลูกข้าวใหม่
เสียงโคตร ปัญญาอ่อนเลย
แล้วก็โตแล้วก็ไม่
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เพราะว่ามันลูกเล็กอยู่
อ่า อ่าอ่า
มันยังลูกเล็กอยู่
เออ อืม อืม อืม
ยังที่ใส่เบ็ดอยู่เลยเพื่อนฉัน
อืมอืมดึงดึง
ฉันใส่เบ็ดอยู่นะบ้านไม่ต้องมีหลังคาก็ได้ใส่ได้แต่มันไม่ง่าย
เฮ
แต่ว่าจะมีลูกมันเต็มเลย
้ยใกล้เกินไปแล้ว ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้เกิน ใกล้เกิน โอเค มันติด มันติดบันได มันติดบันได แตก โคตรถึกอ่ะ อ้าว ทะลุแมป โอเค ผมก็ติด โอ้
เพชร
โอเค ไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว
เพื่อนฉันมีไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยไฟฟ้าฉัน
น้อยฉันขอหน่อยสิ
โอ้ หมา โอ้ ช่วยด้วยครับ ผมโดนหมากัดเออ
ช่วยด้วยครับผมโดนเต้พูด เจ้าเพชร
เออ ตายง่ายมาก
นี่มีไฟฟ้า
อ่า อ่าอ่า
ไม่ต้องมีหลังคาก็ได้เพชร
อ่า พยาบาล อ่า
บ้านที่ยังไม่มีหลังคา
ยื้อดุนหัวเน้นๆ
ไม่น่าจะเปิดง่าย
ตื้อ
บ้านที่สร้างเองเลยบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางออกมีสองทางเลยเนี่ย
หน้าน่ากลัวจังวะ
ทางออกทางนี้เนี่ย ทางออกแต่แม่งออกเสือกออกไม่ได้วะ
โอ้ เกมนี้กระโดดไม่ได้ โอ้ แปดนาทีเลยเลยโคตรนานเลย
ต้องการบล็อกว่ะวะเพชรเห็นบล็อกแบบนี้ไหม
อ่า โอเคมาแล้ว
ไม่
อยู่ด้วย